สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่Sasa Channel นะคะ ทุกคนสำหรับมื้อนี้นะคะ ถ้ามีน้องมาเยี่ยมนะคะเขามาเยี่ยมเขามาคุปีนะคะ แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีก็คือ ลูกชายสิลาบเป็ดสู่กินพี่น้อง โอเค หนูบ่ได้กินลาบเป็ดมาเป็น10กว่าประมาณ10ปีได้นะคะตั้งแต่มีลูกมาแล้วก็ท้องนะคะ คนอีสานเฮานะคะ คน ที่มีท้องนี่คนคลอดใหม่นี่เพิ่นสิบ่กินนะคะ เพราะว่าเพิ่นคือว่าผิด เขาเอิ้นว่าหยังอะผิดสำแดงหรือว่าผิดกระบุญนะคะ โอเค เดี๋ยวมื้อนี้สิได้โอกาสกินลาบเป็ดนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะแล้วซาจะให้เบิ่งว่าการเฮ็ดของลูกนี่เฮ็ดจั่งใดแหน่นะคะเดี๋ยวก็ มันเป็นจั่งใดรสชาติจั่งใดนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ คลิปง่ายๆลาบเป็ดนะคะ พี่น้องโอเคค่ะ เจอกันนะจ๊ะ
We eat duck before.
สวัสดีครับ ทำอะไรนี่ดูดิ
เป็ดล้นเป็ด ตัวลอยอยู่น้ำมันน่ะ
<laughs> ลูกชายกำลังสิลาบเป็ดสู่กินนะคะครั้งแรกนะคะ เอาอีหยังมาเซ็ตน่ะ
ตะไคร้
ตะไคร้อ๋อเขาเฮ็ดจั่งซี้บ่
จะได้บ่สาบ เอาน้ำมันมันออกน้ำมันเต็มเลย
อิหยังน่ะเอามาห้องนั่น
ฟ้ายังบ่พอไปพอกมาให้ มันสิเปื้อนอันนี้ไง
อ๋อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิพากินลาบเป็ดนะคะ แค่ว่าหยังก่ออันญาติพี่น้องมาหาย่านมันไม่ปวดเนาะอย่าสิลาบเป็ดสู่กินเป็นหยังก่อ
อ๋อมันสิบ่แก่น
มันสิบ่แก่นกันว่าซั่น
แม่น
บ่แก่นภาษาอีสานแปลว่ามันจะ แปลว่าอะไรวะภาษาไทย บ่แก่นคือหยัง
มันบ่เอากันนะเพราะว่าเป็ดนี่ มันเป็ดเทศนี่มันบ่เลี้ยงลูก อันนี้จักเป็ดเทศเป็ดปักกิ่งหรอกเป็ดปักกิ่งลูก
โอ๊ยมันลงไปหั่นตัวนั้นน่ะเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิ
แล้วล้างออก
มันออกได้อยู่บ่มันออกล่างออกได้อยู่
มันขวมได้ สิบ่แก่นก็บ่ลาบเป็ดสู่กันกิน
แหมมันนี่
อ๋อ
คือบ่ใส่เตานั่นโลดลูก คือบ่
เป็ดเทศลาบได้อยู่แต่ว่าอั่นเป็ดแก้เป็ดปักกิ่งนี่มันบ่เอาลูก
อ๋อแม่ว่าเป็นหยังคือบ่เอาใส่ในเตาอันนั้น
มันบ่แรง
อันนี้เป็ดเทศมันแล้วใหญ่ปานนี้
เออเป็ดปักกิ่งมั้งเป็ดมัน
มันคืออิหยังปักกิ่ง มันหลายๆน่ะ
เป็ดขาวๆตัวคือจั่งเราเห็นอยู่อั่น พู้นแหมอยู่ป่าแหมอยู่บ้านหลังนั้นแหม
สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เขามาเบิ่งนะคะ
น้ำมัน มันไหล เยิ้ม
คลิปนี้เป็นคลิปแบบ อยู่บ้านนะคะ ลาบเป็ดครั้งแรกนะคะ ลูกชายสิเฮ็ดสู่กินลาบเป็ดครั้งแรกของเจ้าของกินอยู่นี่คือกัน มาอยู่นี่ก็บ่ได้ลาบกินจักเที่ยเบิ่งฝนสิตกแล้วจักหน่อยเอาๆจั่งซี้แม่นเลย ฝนตกแน่นอน แม่ก็ว่าอยู่คือบ่ย่างใส่เตาอันนี้โลด เกิบก็บ่มีสิย่างไปถิ้มขยะ บักหุ่งต้นนั้นเบิ่งหมากมัน สิได้กินอีกอยู่ดอกมั้ง
เลี้ยงไก่ตาย
เหลียงอีหลีปีกายก็จั่งซี้ล่ะ บัดนี้หน้าฝนฝนเซาแล้วมันก็เมยคืนบัดนี้ เบิ่งพี่น้อง ผู้เฒ่าน้อยเนาะเฮ็ดไป ลูกบ่มาก็บ่ได้กินดอกชาตินี้คือสิบ่ได้กินดอกลาบเป็ดอยู่นี่10 ปีแล้วเด้แคบแม่บ่ได้กิน อีหลีตั้งแต่คลอดตั้งแต่เจเดนแล้ว เพราะว่า ส่วนมากเนาะคนที่คลอด
เขาบ่กินเขา
เขาบ่กินลาบ
ผิดกระบูน
มันผิดกระบูนบัดนี้ก็ แม่ก็เป็นแบบผักขายังบ่ได้ใกล้เลยเนาะหัวแต่ได้มาแบบเริ่มกิน คือลนไฟอ่อนคือบ่ลนแรงๆ เออว่ามันใหม่ๆลมควันนะคะ ภาษาอังกฤษเขาว่า smoke นะคะ
เอาน้ำมันออก
ไม่เพิ่นเอาน้ำมันออก
Oil
เอาน้ำมันออก เอาน้ำมันออก
Take out oil.
พุ่นน่ะ take out oil เห็นบ่เขาเว้าเรียนภาษาอังกฤษเด้อคุมื้อนี้บ่ธรรมดานะจ๊ะ นี่ โอ้นางนี่มี patience นะคะ patience คือมีความแบบมุมานะอยู่ซื่อๆเอิ้นว่าหยังอะ ตั้งใจไหมความมุ่งมั่นนะ patience คือความมุ่งมั่นตั้งใจ วิถีชีวิตบ้านๆบ้านนอกอีหลี ที่ได้ยินเสียงนี่คือเสียงจีโน่นะจ้าเดี๋ยวใส่เบิ่ง จีโน่ ถุงขยะบ่มีรองเท้า นี่ อันนี้นอนทับเฝ้าแบบว่าใครยังตกมากก็คือ เซ็ตโจร แค่ลูกบอลลูกนี่นี่แบบ <laughs> จีโน่จะ4 ขวบแล้วตุลานี่ก็4 ขวบแล้ว อ๋อ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนที่เพิ่นลาบเป็ด มันสิยาวเกินไป โอ้ แล้วเราบ่
ล้าง
ปิดแก๊สไป
ปิดแล้ว
โอเค เดี๋ยวเขาไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว เราสิเบิ่งวิธีทำ คั่วแล้วก็อันบ่แม่นเอาไปลนแล้วก็เอามาล้างบ่
ล้างเก็บขน เขาบ่ทำความเขาบ่เฮ็ดสะอาดปานใด
อ่า ส่วนสิได้กินนะคะ โอเคเราเจอกันตอนที่เขาแล่
เดี๋ยวนี่ดอกนี้ก่อน
วิธีการแล่ ก็เอาหนังออกก่อนบ่
มัน
มีดเข้าบ่ล่ะแค่สิบ่ได้แบบ
เอาอยู่แต่มันใหญ่
มันลงเม็ดคักแล้วเด้ลูก มันต้องเป็นยืนเฮ็ดในบ้านละมั้ง ฝนสิตกพี่น้องฝนตกทุกมื้อนะคะ ช่วงนี้ค่าหลังเที่ยงไปแล้วเป็นหน้าฝนมื้อนี้สิตกแรงเติบเขาว่า เป็นพายุแบบนี่แหละเสียดายแต่ดอกบักม่วงเอ้ยดอกบักหุ่งอะ ยังแค่เดือนหน้าเฮอริเคนเด้นี่ ลาบเป็ดในตำนาน เคยไปกินตั้งแต่ซอยตลาดโสภณตะกี้อยู่พัทยาเนาะ แซ่บหลายลาบเป็ด นะลูกชายบ่ต้องเห็นหน้างอ ก้มหน้าก้มตาแล่เนื้ออยู่ แล่เป็ดอยู่ แมงวันก็สวนกระแสดีจริงๆ
ฝูงบินต่ำ
ฝูงบินต่ำ จักสิเฮ็ดจั่งใดแหม แล้วก็ได้ล้างคือเก่าล่ะหวา พูดถึงก็เลย
แม่น
แล่ออกซื่อแล้วไปล้างก่อนสิฟัก สั่วสิไปลงเตา ร้อน เชื้อโรคทางใดมันสิยัง
เดินล้วนอีก
รวนอีก คุณแม่ไปเอาตะไคร้ก่อน แล้วไปเอาตะไคร้ใส่อันนี้ก่อนพี่น้อง ใส่ต้ม ใส่หยังก่อนเนี่ย ใส่หยังก่อน ตะไคร้กับใบมะกรูดต้นตัวแม่นบ่
ตะไคร้ใบมะกรูดข่า
โอเค ข่า
ขุดออกข่าอ่อนๆ
เอาตะไคร้ก่อนนะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาอีกแล้ว ไม่มีความพร้อมใดๆ ไม่มีความพร้อมนะคะพี่น้อง ตะไคร้ยอดอวบๆ นี่ ตะไคร้ลูกชายนะคะ ปลูกไว้นะคะพี่น้อง สั่งแมวตะไคร้ว่าซั่น ตะไคร้แล้วก็ข่าว่าซั่น เดี๋ยวข่าบัดนี้ ได้ตะไคร้แล้ว เอาสามหัวก็พอนะคะ ตะไคร้สดๆ นะคะ มะกรูด เอาใบมะกรูดก่อนดีกว่า มันขุดบ่ได้อะ เดี๋ยวไปเอามีดก่อน มันเลิกเนาะ เก็บใบมะกรูดก่อนเด้อ ต้นมะกรูด แฮงดวงบ่สมพงษ์กับ แคบ เดี๋ยวเก็บหมากมันไว้ทาน ถ้าเพาะต้นขายแหม เขาเจ้าเฮ็ดหลายเด้ นี่
ตอนเราก็ได้
แม่ตอนบ่เป็นเนาะ แต่ว่าต้นตอนมันก็ได้กินเร็วเนาะ <laughs> หน่วย นี่ ใบมะกรูด โอเค ใบมะกรูดนะคะ เบิ่งหมากเต็มเลยนะคะ แล้วสิเก็บไว้ ไม่ นี่นะคะพี่น้อง ได้แล้ว โอเค การเอาข่า จบแล้ว ข่านอน โอเคจ้ะ ไปต้มกัน บ่ได้ใส่หยังเลยเดะน่ะเกลือก็บ่ได้ใส่
ก็เป็นหยัง ใส่เกียร์ในหม้อ
คั่วพี่น้องคั่วแล้วจั่งเอาไปต้มบ่
คั่วแล้วก็ใส่หม้อต้ม
หม้อน้ำร้อนอยู่แล้ว คั่วเป็ดใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงหัวหอมแดงเนาะ
กระเทียม
กระเทียมใส่บักพริกลงไปนิดนึง ขี้มูกไหลเลยเมื่อกี้นี่ หอมหอม เนาะผู้เฒ่าน้อยเฮ็ดแนวกินสู่กินนะคะ เบิ่งหน้า หน้าบ่พอบอกชื่อเลยเด้พอกำลังเป็นเชฟ มื้อนั้นว่าสิอยากเฮ็ด YouTube แม่บอกให้คิดชื่อช่องมาแล้วสิเปิดให้ แม่บ่รอดห่าแคปรอดเด้เอาแคปหมู่หลายมันก็บ่แน่เดะ เนี่ย ใส่บ่ ต้องออกต้องขยับออกเพราะว่ามันบ่เห็นหน้า กล้องก็เป็นกล้องโทรศัพท์เนาะถ่ายง่ายๆเนาะบ่แม่นกล้องแบบ พอสิได้แบบซูมนั่นซูมนี่ได้คือเขา คือได้หลายแต่ว่าเป็ดตัวหนึ่ง ได้เนื้อลาบ อันนี้คือสิเอาถิ่มรึสิจั่งใด
มันเอาล้วนเอาน้ำมันแล้วก็เอา
หั่น
ถามเป็นเตาก็จั่งเอา
อู้นี่ไงอันว่า
บ่เป็นเตาก็บ่เอามันมันเกินไป นี่ล่ะเลี่ยน น้ำมันในเครื่องกระทะ
ก็สิกลายเป็นทอดหนัง
เป็นทอดหนัง
ทอดหนังเป็ดบ่
บ่ต้องใส่น้ำมันเลย
ทอดหนังเป็ดบ่แม่นทอดหนังไก่เดะทอดหนังเป็ด
หนังบ่ใส่
ซูม โอ้10 นาทีพู้นเดะนี่
มันล่ม
ต้องว่าเป็นหยังเพราะว่ามันอยู่ในอันนั้น เห็นบ่ ร้อนแรง ถ้ามื้อนี้ไปทะเลก็โอเค ต้มนะคะ ต้มพวกกระดูก คออะไรที่คั่วแล้วก็มาต้มเด้อคั่วแล้วก็มาต้มพี่น้องกลายเป็นต้มยำ เป็ดนะคะ โอเคนะคะได้เวลาแล้ว อิหยังบักพริก ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย เขาวิจัยออกมาแล้ว มันบ่มีผลเฮ็ดให้ผมโลนอีหลี สถานวิจัยของ Japan นะจ๊ะของญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่ามันเฮ็ดให้ อิหยังก่ออูมามิแหมเพิ่มรสชาติทางอาหารเท่านั้น เพราะฉะนั้นกินได้ โอเคบักนาว ผงนัวบักนาวพริกป่น ล้างมือไป
เอาแล้ว
ล้างมือแล้วนะคะ เชฟนะคะ ให้มันมีน้ำจักหน่อยก็คลุกเลยจะได้จ้ำน้ำ แล้วเฝ้าอีล่ะเดี๋ยวแม่เฮ็ดคลิปก่อนนะคะ จับเปิดคือว่ามีเสียง คือว่าซิมก่อนมันจะบ่เข้มบ่
เอา เก็บละ
ลาบเป็ดนะคะสูตรลาบเป็ด ใส่ข้าวคั่วแล้วบ่เนี่ย ตักเอา รู้สึกว่าใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยบ่ ฮะ แม่บ่ได้ใส่ ตำบ่ได้ตำแหลก ใส่ข้าวคั่วแล้วนะคะ เจ้าบ่ใส่น้ำปลาแดกบ่
อืมได้ยังเนาะ
ใส่หอมมานี่ หอม หอมหอมหอมแล้วก็มีอันนี้เป็นหนังมันได้นี่หนัง สิซิมจนสิเบิดก่อนใส่ลาบแล้วแซ่บหลาย <laughs> เป็ดตัวนึงได้แค่นี้นะคะได้ถึงแต่ช่วงเนื้อนะอกมันแล้วก็เฮ็ดต้มยำนะคะ
ของแซ่บ
นี่ อ่ะ นี่สูตรแคบนะ จีโน่นี่อารักขาขนาดเลยย่างอ่อนๆสีแบบ
เรียบร้อย
เย็นเสียม เสียมเบิ่ง ใส่ นี่แซ่บปะ
แซ่บ บ่แซ่บไปโทษนี่ล่ะ
โอ้ยคือตอนไหนแท้
จืดมานึง
แซ่บบ่ แซ่บครับไม่กินเลยแล้ว แซ่บ แล้วเรียกเขากันนะคะ เนี่ยเอามาเนี่ย หางมาใส่แสง ว้าว ลาบเป็ดนะจ้าพี่น้องโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวหันมาปิดคลิปกัน นะคะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวนี้ค่ะเบิ่งกล่องตรงนี้นะคะ คลิปนี้ขอปิดไว้กับลาบเป็ดแซ่บๆนะคะพี่น้องเบิ่ง นี่ผลงานลูกไส้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard.